สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบสาม อ่า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านศรีวิไลรุ่งเรืองค่ะ ตำบลศรีวิไลค่ะ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวบ่ดำค่ะ คันนี้ก็จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวอยู่ที่สามเมตรค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวจ้า ข้างในเป็นสีเขียวอ่อน คอลาก แข็งๆแบบนี้เลยจ้า ตรงนี้ก็บิดได้ค่ะ เบิ่งช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างดามให้แข็งๆ ค้ำหัวค้ำท้ายจ้า ยางก็จะเป็นยาง ยางเบอร์สองห้าห้าจ้า เป็นยางที่แบบสวยค่ะ แล้วก็เป็นกระทะใหม่ขอบสิบห้าเด้อจ้า อันนี้เป็นด้านหลังจ้า สีสันก็เลือกเองได้ค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถสั่งซื้อกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอยอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อันนี้เบิ่งกระบะด้านในค่ะ กระบะด้านในเป็นสีเขียวอ่อน ก่อนด้านหลังค่ะ มีกล่องเครื่องมือให้จ้า ทำให้ทุกคันเลยไม่ไม่บวกเพิ่ม ขาตั้งแบบนี้แข็งๆไม่บวกเพิ่ม ล่างซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าค่ะ สวยๆด้านหน้าก็จะมีหมวกมีบันไดให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเจาะช่องแบบนี้ไว้ให้ เจาะช่องแบบนี้ไว้ให้ ไว้ถ้ามองข้างหลังค่ะ ตรงนี้ก็เหยียบได้ค่ะ เหยียบได้แข็งแรง ราวบนถอดได้ค่ะ
อ๋อเนี่ยบอก
เนี่ยพอจะแก้เข่าแก้มั่น
โอ้ที่สิไปแก่หยังจ้ะ
<laughs>
ข้าวก็ไม่มีแก่
เปิดทางแบบนี้ล่ะ
อ๋อ
ใส่งานง่าย อยากขนอิหยังกะโยนขึ้นไปเลย
ฝั่งนี้ก็ถอดได้เลยครับ เปิดได้เหมือนกัน
เออ
ครับ
ทางนี้เปิดได้ทางนั้นก็คงเปิดได้เหมือนกัน
เปิดได้เหมือนกันเบิด
แต่บางอู่เปิดได้ข้างเดียวได้ป่ะ <laughs> บางอู่เปิดได้ข้างเดียวนะ
นี่ก็ถอดได้เลยครับ ฝาข้างฝาซ้ายถอดได้เบิด
ไปหมด
ที่ไหนนะฝาคลิปนี่ ฝาคลิปตีออก
ได้เลย
แผ่นปูพื้นแบบนี้นะคะถ้าเกิดเป็นรอย
เท่าไหร่สามมิลบอก
ใช่ครับจุดห้า
ต่อพอแผ่นหนึ่งมันก็จะบ่ใหญ่ปานใด ถ้าเกิดต่อช่างก็จะ
มันน่าจะใส่ให้แล้ว เพราะว่ากระตุกมันทีกระตุกมันแปดตัว
ลากเต็มให้แบบนี้เชื่อมบนเชื่อมล่างบ่มีทางหลุดร่อนจ้ะ รับประกันให้ มีอะไรโทรหาช่างได้เลย มีเสื่อแบบนี้ล่ะค่ะ แถมให้ มีหลายสีค่ะ เสื่ออู่ช่างบอย
อยู่ไสเนี่ย
เพราะว่า
หยา
<laughs> เจ๊กเล่า
มาแล้วออกทางเจ็กนี่
นี่ครับ ยางยางยางพ่อไปเติมลมอีกเด้อผมไม่ได้เติมมาแข็ง
อืมว่ายากจ้ะ